สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางนะคะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะคะพี่จ๋าเช้าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันจันทร์นะคะพี่ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่จ๋าเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่ มาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะ เขาเลี่ยมหลายชั้นนะคะพี่ เลี่ยมมาแบบนี้ค่ะ เหมือนเป็นเลี่ยมด้านในแล้วก็มาทับด้วยพลาสติกอีกทีค่ะ ด้านหลังอักขระลายยันต์พอมองเห็นอยู่นะคะพี่ หมายเลขหนึ่งพระของขวัญวัดปากน้ำแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ หลวงปู่ขาวห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ หมายเลขที่สองค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ขาวห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่ สองสี่หกเก้าแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามนะคะพี่จ๋าเป็นลิงไม้แกะหลวงพ่อดิ่งมีรอยจานค่ะ ไม้แกะเก่าๆนะคะพี่จ๋าเป็นลิงไม้แกะหลวงพ่อดิ่งค่ะ ลิงไม้แกะพ่อดิ่งนะคะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขสามแบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะวัดขนาดความสูงนะคะพี่จ๋าหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะหมายเลขสี่เป็นเหรียญเอ่อพายกระซิบวัดดอนนะคะพี่จ๋าเหรียญพายกระซิบวัดดอนหมายเลขสี่ค่ะ เก่าสภาพใช้ค่ะพี่จ๋าพลายกระซิบวัดดอนค่ะ เหรียญพรายกระซิบวัดดอนนะคะพี่หมายเลขสี่แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขห้าเป็นคุณแผนบ้านกร่างนะคะพี่พร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋า เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะพี่ พระคุณแผนวัดบ้านกร่างเนื้อเก่าค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยนะคะพี่ คุณแผนวัดบ้านกร่างค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่ห้าค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเบอร์ห้าแบ่งปันอยู่ที่เอ่อหมายเลขห้าเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขหกเป็นชินราชพิมพ์แต่งค่ะพี่จ๋า ชินราชพิมพ์แต่งโค้ดชัดสวยนะคะพี่หน้าตาชัดสวยค่ะ ชินราชพิมพ์แต่งค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่โค้ดใต้ฐานชัดสวยค่ะชินราชพิมพ์แต่งนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่หมายเลขที่เจ็ดเป็นเหรียญแปะโรงสีค่ะพี่จ๋าแปะโรงสีปีหนึ่งเก้านะคะพี่แปะปทุมธานีค่ะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าค่ะ เหรียญแปะโรงสีปีหนึ่งเก้านะคะพี่จ๋า แปะจังหวัดปทุมธานีค่ะ เก่าสวยหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดเป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาปีหนึ่งเก้าค่ะ พระอาจารย์นำหมายเลขแปดค่ะพี่จ๋า อาจารย์นำวัดดอนศาลานะคะพี่ เหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาปีหนึ่งเก้าค่ะหมายเลขที่สิบแปดเอ้ยหมายเลขที่แปดค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะแบ่งปันอยู่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่จ๋าสองสี่เก้าสองค่ะพี่พ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงค่ะพี่จ๋าพอสอลึกนะคะพี่หน้าตาก็มาชัดสวยค่ะ หมายเลขเก้าค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบค่ะสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อห้องวัดช่องลมค่ะพี่ห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมขอบกระบอกค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ เหรียญขอบกระบอกค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อห้องวัดช่องลมค่ะ แบ่งปันนะคะพี่พ่อห้องวัดช่องลมค่ะหมายเลขสิบแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อผงพิมพ์ปั้นฝังตะกรุดทองคำค่ะ พระปิดตาเนื้อผงพิมพ์ปั้นค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เนื้อมาแบบเก่านะคะลงลักลักล่อนล่อนเก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่มีฝังตะกรุดสีทองตะเขาบอกเป็นตะกรุดทองคำนะคะพี่แม่บ้านสอบถามเจ้าของเขามานะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบเอ็ดแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทค่ะสิบสองเป็นเครื่องรางค่ะพี่จ๋าถักเชือกลงรักเก่าๆค่ะ ถักเชือกลงรักค่ะพี่จ๋าเป็นเครื่องรางนะคะพี่เก่าสวยค่ะวัดขนาดความสูงนะคะพี่จ๋าสองนิ้วครึ่งถึงตรงนี้ค่ะพี่จ๋าสองนิ้วเกือบครึ่งค่ะแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสามเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นค่ะพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋าเสมาพ่อกลั่นเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานค่ะ หลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ สองสี่หกเก้าเก่าตามสภาพตามกาลเวลานะคะพี่จ๋าสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่เสมาพ่อกลั่นค่ะ แบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทหมายเลขสิบสามหลวงพ่อกลั่นค่ะสิบสี่เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตพร้อมเลี่ยมค่ะหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงค่ะพี่จ๋า พระเนื้อดินหลวงพ่อโตค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่มีร่องรอยการปิดทองเก่าๆค่ะ นี่ค่ะเลี่ยมไว้นะคะพี่ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะ ด้านหลังเปิดโชว์เนื้อหาประมาณนี้เลยค่ะ หลวงพ่อโตนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่ค่ะแบ่งปันอยู่ที่ หกร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่รอดค่ะพี่จ๋าปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองค่ะ หลวงปู่รอดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สิบห้านะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่ปู่รอดหมายเลขสิบห้า แปดร้อยบาทค่ะสิบหกเป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่จ๋าพระรอดเนื้อเก่าสวยหมายเลขสิบหกค่ะ พระรอดนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกค่ะพี่ เก่าสวยเลยค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินหกร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาโต๊ะกังหลวงพ่อทาค่ะ ปิดตาโต๊ะกังนะคะพี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะ พระปิดตาโต๊ะกังค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อทาค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสิบแปดเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ ปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่จ๋า เป็นเนื้อผงลงรักล่อนๆเก่าๆค่ะพี่ เนื้อเก่ารูปทรงสวยงามนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ หมายเลขสิบแปดนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะหลวงพ่อฉุยสองสี่หกห้านะคะพี่หลวงพ่อฉุยหูเชื่อมเก่าสวยค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหูเชื่อมหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ พ่อฉุยเก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี หลวงพ่อฉุยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบเก้าหลวงพ่อฉุยแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋าปู่ทิมปีหนึ่งแปดค่ะเป็นเหรียญเสมานะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ เป็นเหรียญเสมาค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเสมาปู่ทิมแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่จ๋า ซุ้มกอเก่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ มีแร่ดอกมะขามผุดมาโชว์ค่ะพี่จ๋า พระซุ้มกอนะคะพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะซุ้มกอเก่าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะยี่สิบสองเป็นปิดตาหลังแบบนะคะพี่พระปิดตาหลังแบบเนื้อเก่ามากค่ะพี่จ๋าองค์นี้หมายเลขยี่สิบสองค่ะ พระปิดตาหลังแบบค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยหมายเลขยี่สิบสองค่ะ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสองนะคะพี่แบ่งปันหกร้อยบาทค่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอรุ่นแรกค่ะพี่ด้านหลังเขียนว่ามงคลถาวรค่ะ เหรียญหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอค่ะ เก่าสวยหมายเลขยี่สิบสามค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสามหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอค่ะแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นตะกรุดสามห่วงค่ะพี่ถักเชือกลงลักนะคะพี่จ๋าความยาวอยู่ที่สองนิ้วครึ่งค่ะ นี่ค่ะตะกรุดสามห่วงค่ะพี่ มีร่องรอยการถักเชือกนะคะพี่จ๋าลงลักค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ตะกรุดสามห่วงค่ะพี่ ถักเชือกลงลักนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบห้าค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบห้าค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะหมายเลขยี่สิบห้านะคะพี่แบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบหกค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักปิดทองค่ะพี่ลักล่อนทองล่อนออกมามีเหลือประมาณนี้เลยค่ะ สมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋า เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะพี่ นี่ค่ะไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋ารบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสมเด็จหมายเลขยี่สิบหกแบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดเลี่ยมจับขอบค่ะเลี่ยมจับขอบไว้สภาพใช้ค่ะพี่จ๋าอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ พระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่หมายเลขยี่สิบเจ็ด เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบแปดเป็นแหวนพิโรธค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่แหวนพิโรธนะคะพี่ นี่ค่ะถักเชือกลงรักค่ะพี่จ๋า แหวนพิโรธเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่เก่ามากค่ะพี่จ๋าแหวนพิรอดนะคะพี่แม่บ้านจะวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดแหวนให้ชมค่ะ สองเซนติเมตรค่ะพี่จ๋า ประมาณนี้นะคะพี่จ๋าเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองเซนติเมตรหมายเลขยี่สิบแปดแบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเป็นนางกวักนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่นี่ค่ะเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะเป็นนางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมพี่ๆรับไปได้เลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ นางกวักค่ะพี่จ๋ากวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์นะคะพี่ นี่ค่ะไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋านางกวักพร้อมการเลี่ยมหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะพี่หลวงพ่ออิ่มแบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะสามสิบค่ะพี่จ๋าเออเขาบอกเป็นตะกรุดนะคะพี่แม่บ้านสอบถามเข้ามาว่าเป็นตะกรุดค่ะ ตะกรุดนะคะพี่จ๋า หมายเลขสามสิบเป็นตะกรุดค่ะพี่จ๋าสอบถามเข้ามาเขาบอกเป็นตะกรุดนะคะพี่นี่ค่ะ มีรอยจานค่ะพี่จ๋าแม่บ้านไม่แน่ใจว่าเป็นของที่ไหนค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นม้วนไว้แบบนี้ตรงกลางก็มีรอยจานค่ะพี่ นี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าตะกรุดนะคะพี่แบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะเดี๋ยววัดความยาวให้ชมค่ะพี่จ๋า เอ่อความยาวอยู่ที่ สองนิ้วนะคะพี่แบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อเงินลงยาค่ะพี่ปู่สุขเนื้อเงินลงยานะคะพี่จ๋า หลวงปู่สุขนะคะพี่เป็นเนื้อเงินลงยาค่ะพี่จ๋าแม่บ้านสภาพคือได้มาแบบนี้เลยค่ะ ห่วงมาแบบนี้นะคะพี่ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อเงินลงยาเก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าปู่สุขเนื้อเงินลงยาค่ะสองสี่หกหกแบ่งปันอยู่ที่ หมายเลขสามสิบเอ็ด หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสามสิบสองเป็นปรกวัดอนงนะคะพี่จ๋าหลวงปู่สุขปลุกเสกค่ะพี่มีทั้งหมดห้าองค์เล็กๆห้าองค์มาเป็นห่วงแบบนี้ค่ะ ปรกวัดอนงค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ มีทั้งหมดเอ่อ ห้าองค์นะคะพี่เป็นปรกองค์เล็กๆค่ะ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ นี่ค่ะไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสองเป็นปรกวัดอนงหลวงปู่สุขปลุกเสกค่ะ ปรกหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าไม่ใช่วัดอนงค่ะพี่ กราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ค่ะเป็นปกปู่ทิมนะคะพี่จ๋านี่นะคะพี่มีทั้งหมดห้าองค์ค่ะพี่จ๋าห้าองค์แม่บ้านแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่มาเป็นห่วงนะคะพี่จ๋ายันหลังชัดสวยทุกองค์ค่ะหมายเลขสามสิบสองค่ะพี่จ๋าปรกหลวงปู่ทิมค่ะปรกมะขามหมายเลขสามสิบสองแบ่งปันแปดร้อยบาทนะคะพี่วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า